อ๋อเรื่องนี้เหรอ ราชสีห์กับหนูอ้าวมันก็นี่ราชสีห์กับมด
นี่ช่วงนี้กำลังบ้าอ่านหนังสือนะครับช่วงกำลังให้พ่อแม่
อะไรบ้าอ่านพ่อแม่อ่านฮะ
อ่านให้ฟังก็เลยมาพามาดูหนังสืออีกนะไหนพี่เอิงไหนพ่อดูซิ
แต่ทำไมมีแต่ราชสีห์อะลูก
พี่เอิงไหนดูซิหนังสือเล่มไหนมาบ้างอ๋อ
เอาสองตัวนี้เลยเหรอ
มีเสือสองตัวอีกแล้วเหรอ
หนูเอาราชสีห์สองตัวเลยเหรอ
ไหนพี่เอิงไม่ไปเอาอย่างอื่นบ้างเหรอลูก
ไม่ชอบอ่ะ
เหรอไม่ชอบเหรอไหนพ่อดูซิเอามาดูให้ พ่อดูหน่อยซิมีอะไรบ้าง หมดเลยเห็นไหม
เสือเสือ
อ้าว
ราชสีห์ลูก
ราชสีห์กับสิงโตโลก
สิงโต lion lion
สิงโตไหนอันนี้อะไรราชสีห์กับหนูอันนี้อะไร
lion
อันนี้อะไรพ่อขอดูหน่อย ราชสีห์กับมดน้อยกับหนูกับมดน้อยด้วย อันนี้ตอนนี้กำลังให้พ่อชอบให้พ่อแม่อ่านให้ฟังใช่ไหม โอ้แล้วพี่เอิงอ่านได้ยัง
ยัง
<laughs> ยังอ่านไม่ได้เหรอก็เดี๋ยวก็อ่านได้นะลุงนะฟังไปก่อนนะลุงนะ ช่วงนี้ก็เลยพามาดูหนังสือบ่อยหน่อยนะครับนี่ไงมีแล้วอีกแม่ของแม่เล่มของแม่เป็นอะไรพาไปดูสิของแม่เป็นอะไรอ่ะ ของแม่เป็นอะไรอ่ะไหน โอ้ร้อยเวิร์ดเหรอ เป็น ฉลาดรู้ทักษะภาษาอังกฤษสำหรับเด็กอันนี้ก็ควรอ่านเหมือนกันนะฮะ
ค่ะอ่ะเดินไปเดิน
นี่อันนี้สำหรับใครเนี่ยพ่อแม่เหรอ
<laughs> ของลูกนั่นแหละค่ะแต่ว่าคุณแม่อยากเอาไปอ่านให้ฟัง
เป็นศัพท์ใช่ไหม โอเค
เอาคุณพ่อตามคุณลูกไปดูคุณลูกอยากไปดูก็พูดพร้อมกัน
มีอะไรไหมอะไรอีก ของเล่นอีกแล้วเหรอไม่เอาละมั้งลูกพี่เอิงเพราะว่าเรามาดูหนังสือกันนะคะ เรามาดูหนังสือกันนะพี่เอิง ตอนนี้เราต้องดูหนังสือก่อนนะ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้พ่อก็ไม่รู้เหมือนโอ้โหดูราคาสิลูก ราคาเขาสูงนะราคาสูงอ่ะ ไปลูกไปลงไปดูหนังสือไปจ่ายตังค์กันดีกว่านะไป
อะไร
โอ้ยก็อันนี้ไงที่ไปเล่นไอ้นี่อ่ะที่ไปเล่นที่ ไอ้นี่ไงลูกที่ทะเลไง เนี่ยชุดนี้เลยแบบของหนูเลย
ป้า เช่
ใช่ ไปหาแม่ไปแม่ละแม่ได้ครบละ ไปลูกไปหาแม่แล้ว
ได้อะไร
อ้าวน้องสมุดหลดแล้วลูกพ่อเช็ดให้
ไม่คือเลย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพ่อก็ไม่รู้หรอก
เพื่อนปั่นได้
ใช่มันปั่นออกมาเหมือนหมูปะ แล้วไปดูที่แม่เลือกอะไรอยู่เอานี่ถือด้วยถือนี่ด้วย แม่เลือกอะไรอยู่อ่ะ
โอ้ยก็มาสู้ พ่อ
อ่ะแต่
แม่เลือกอะไร
พี่เขาอ่านหนังสือกันอยู่ค่ะ
แพงจังเลยแต่ชอบมันมีภาษาจีนเป็นภาษาจีน
โอ้ยมีภาษาจีนด้วยเหรอพี่เอิงจะฝึกภาษาจีนใช่ไหม
อันนี้ร่างกายเป็นภาษาจีน
ใช่ไหมเพราะว่าโรงเรียนพี่เอิงสอนภาษาจีนด้วยนะ
อันนี้เป็นผลไม้คุณเอาอะไรก่อน
ไหนทำไม เอาร่างกายก่อนไหม
ร่างกายก่อนเนาะ
จะเอาผลไม้ อยากได้ผลไม้
ไหน
นี่
ไม่ผลไม้
เอาเลือกไม่ให้เลือกไม่เป็นไรเอาให้เลือก
หนูจะเอาเรื่องไหนคะโอเคค่ะ
โอเคค่ะไป
ไปจ่ายเงินกันค่ะ เอ๊ะปะ
อยากได้อันนี้เหมือนกันแต่จะเยอะไปเนาะ
โอเค อ้าวหล่นแล้ว
ไม่สนราชสีห์แล้วได้ผลไม้แล้ว
โอเคฝากติดตามเป็นกำลังใจช่องอะไรช่องอะไร
ต้องพี่กันหน่อย
อันนี้ 35 บาทเองอะเล่มเนี้ย
ค่ะ